โรงเรียนวังหลังพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่ สิบแปด ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เดิมเป็นหน่วยเรียนเคลื่อนที่ของโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และตั้งเป็นเอกเทศเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยมีนายวิเชียร บัวเรืองเป็นอาจารย์ใหญ่ ปัจจุบันโรงเรียนได้ดำเนินงานมาเป็นเวลา สามสิบ ปี โดยมีผู้บริหารคือ นางจุฑามาศเทพหัสดิน ณ อยุธยา มีนายสมบัติ เสาวบุตรเป็นรองผู้อำนวยการ มีครูและบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบแปด คน มีนักเรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีสีตำบลรุ่นที่สอง เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนวังหลังวิทยาคม มีอักษรย่อว่า วล มีสีประจำโรงเรียนคือ เทาทอง ปรัชญาของโรงเรียน อัตตานังธมยันติปันทิตา คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดีมีวินัยน้ำใจงาม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นปาริชาติ เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ผลิตภัณฑ์เด่นเน้นอาชีพ และมีอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีจิตอาสาพัฒนางานอาชีพ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ รักความเป็นไทย ใฝ่เรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม นำสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนวังหลังพิทยาคม มีการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก ในระดับชั้น ม.ปลาย มีการเรียนรู้สองแผนการเรียน ได้แก่ วิทย์คณิต และภาษาจีน เนื่องจากปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคม วัฒนธรรม การเมือง เศรษฐกิจ และเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนที่มีความแตกต่างกัน ยิ่งแตกต่างกันมากขึ้น ก่อให้เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ดังนั้น ในฐานะที่เป็นสถานศึกษา จะต้องมีการจัดการศึกษาให้ทันกับสถานการณ์โลก ซึ่งเต็มไปด้วยความรู้และข้อมูลที่เพิ่มขึ้น และรับมือกับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ซึ่งโรงเรียนจะต้องพัฒนาให้นักเรียนเกิดทักษะเพื่อดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นคือ เรียนรู้เพื่อให้ได้ในแกนวิชา และแนวคิดสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งต้องให้ได้ทั้งสาระวิชา และทักษะสามด้าน คือทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี และทักษะชีวิตและอาชีพ เพื่อความสำเร็จทั้งด้านการงานและการดำรงชีวิต ในการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนวังหลังวิทยาคมนั้น ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนได้สมัครเข้าร่วมเป็นโรงเรียนคู่พัฒนา เพื่อจัดการศึกษาในทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการตามขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง Learn to Creation ซึ่งได้แก่ เตรียมหลักสูตรสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ เตรียมบทบาทครู วางแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการสอน สำรวจชุมชนและสร้างแรงบันดาลใจ ระดมความคิดเห็น สอง Learn to Search สืบค้น วิเคราะห์ จำแนกแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้อง ออกแบบการเรียนรู้ร่วมกัน สาม Learn to Construct ลงมือปฏิบัติจากการเรียนรู้ การทดลอง การสร้างชิ้นงาน เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญและของจริง แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ สี่ Learn to Communication สรุปข้อมูลเพื่อนำเสนอ ห้า Learn to Service การประยุกต์ต่อยอดองค์ความรู้เพื่อสังคม สำหรับการจัดการเรียนรู้และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนมีการดำเนินการในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในระดับชั้นม หนึ่ง นั้น ได้กำหนดหัวข้อเพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนคือ กล้วย ส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นั้น จัดการเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องไม้ไผ่ ผลการดำเนินงานการศึกษาหาความรู้ในลักษณะการเรียนรู้แบบบูรณาการข้ามสาระ ทำให้นักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์จากเพื่อนๆ ทั้งในกลุ่ม นอกกลุ่ม ครู และสื่อต่างๆ นักเรียนจะได้รับทักษะด้านการสืบค้นจากเทคโนโลยี การใช้ภาษาในการนำเสนอ ได้เรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ได้รับการพัฒนาทักษะทางอาชีพ และการจัดทำโครงงาน ซึ่งผลที่เกิดจากการเรียนรู้แบบนี้สามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิต การพัฒนาสู่อาเซียน และการศึกษาต่อไปในอนาคต ผลการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเรื่องกล้วยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปคือผลงานการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเรื่องไม้ไผ่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ในปัจจุบัน โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ ห้า โดยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรียนเรื่องกล้วย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง เรียนเรื่องข้าวโพด และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เรียนเรื่องพืชที่สนใจ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการและรอการประเมินผล